ทุกคนด้วยนะครับ อยู่ตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้องมิวสิคมาแล้วจ้า ดูนะครับ พีคมากเลยนะครับ คุณตา มาทำกับข้าวนอกบ้านนะครับ ครัวบ้านทุ่ง นี่นะครับ ทำตรงไหนไม่ทำเมื่อทำตรงนี้นะครับ ตาจะทำลาบปลาเหรอ
ลาบปลาลาบปลา ลาบปลาตัวเล็กๆ ปลาหัวแข็ง กินกับข้าวเหนียวอร่อย
สุดยอดมากเลยนะครับ
มากินลาบปลาด้วยกันเด้อ
<laughs> นี่
อุ้ย นี่เกือบพัดมือ
นี่นะครับ การทำลาบปลานะครับ ก่อนอย่างแรกเราต้องต้มน้ำให้ร้อนก่อนและเราก็เอาปลามา สับให้เป็นชิ้นๆ
สับให้ละเอียด
สับให้ละเอียดนะครับไม่ใช่ชิ้นๆ ชิ้นๆเดี๋ยวมันคาคอ
ถูกต้อง
<laughs> ถั่วต้ม
ถ้าบาปหลายแบบมีบุญแน่ ถ้ามีบุญแน่
ที่ข้างหลังโอ้ยุงหุ่มโถบ่ได้เลยตายจน
นี่ครับขั้นตอนสับปลานะครับ ถ้าสับไม่ละเอียดมันก็ไม่อร่อย บงนี้กันยุงหลาย
เรียบมาเลย
<laughs>
ไม่มีใครทำร้าย
ใช่เนี่ย
มังกร
มันว่าอย่าง
ตาทำข้าว
ก็มีคนสวดไหน
แม่หนูถ่ายคลิปด้วย
ถ่ายลง YouTube
บรรยายไปนะครับบรรยายไปนะครับ
นี่ 18
ใช่
การสับปลาเราต้องพลิกด้วยนะครับ ถ้าไม่พลิกเดี๋ยวมันไม่แหลก
ใช่ เออไม่ละเอียด นี่พลิกอย่างนี้นี่
บริเมนเสียครับบริเมนเสีย
เจ๊ค่ะ
นี่ครับ อันนี้คือขั้นตอนอะไรครับ
ลาบปลาสับปลาให้ละเอียด
ไม่เอาหรอกแม่พี่
ไปหาป๊าป๊าดีกว่าหาป๊าป๊าดีกว่า
มีเจ๊แล้วที่พี่ไปเก็บโน่น เดี๋ยวเขาก็ส่งของมาให้ละ
ก็จะยาก
พี่นิวมี FC แล้วนะ
ไว้ดีกะลีดะ
เพิ่งทำได้400แล้ว400คนดู คนดูแต่เยอะมากแต่ว่า เขากดอะไรให้นะ400กว่าแล้วเกือบจะ500อะไร หาสิ หาสิ พี่นิวรักแม่
ก
มังกร
ขอไม่มี
ก็จะนานนิดนึงนะครับ
มังกรเอาป๊าป๊าเลย แม่นะให้พี่ เฮียนนะ รู้ยัง รู้ยัง
เดี๋ยว มาดูสวนน้องมิวสิกก่อนนะครับ นี่ครับ
รู้ยังรู้ยัง
เดี๋ยวมีสวนข้างหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้พาทัวร์บ้าน นะครับ ดูครับ อันนี้คือรถกับข้าวของเรา บ้านน้องมิวสิกก็จะมีรั้วแบบนี้นะครับ นี่ครับ สวนหน้าบ้าน นี่ครับ ใช้ชีวิตแบบพอเพียง อันนี้ปลูกเองทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย จะได้เอาไปขายที่บนภูเขา นี่ครับ นี่คือรั้วหน้าบ้านนะ นี่ครับ แก้โควิด เดี๋ยวไปดูตาทำกับข้าวต่อเลย ไปกัน นี่คือบ้านน้องมิวสิก นะครับ โอ้ มืดมากเลยครับ เอาปลาหายไปแล้ว อ้าว อยู่นี่ครับ นี่ก็คือต้มหัวปลา นะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบ กระถินเกี่ยวอะไรไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวมาดูหลังบ้านก่อนตาทำอะไร โอ้ก็มืดมากเลยนะครับ โอ้โห แทบจะไม่เห็นอะไรเลยต้องเปิดแฟลช ล้างเขียงนะครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไปต่อคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ